ได้ดูคร่าวๆเกี่ยวกับสำนวนที่ใช้ในสถานการณ์ต่างๆกันไปแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาของการทำ exercise นะคะน้องๆ อย่างที่พี่บอกพี่บอกว่า conversation เนี่ยไม่ใช่ part ที่ง่ายในการสอนก็คือว่าค่อนข้างยากที่จะบอกเฮ้ยเนี่ยสมมติน้องเจออันนี้พูดอันนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่เชื่อเสมอว่าการที่ทำข้อสอบบ่อยๆเนี่ยถ้าเห็นทำข้อสอบสิบปีเนี่ยจะให้เห็นว่าเออไอ้สิบปีเนี่ยมันมีอะไรที่มันเหมือนกันบ้าง แล้วก็ไอ้สำนวนเนี่ยมันก็มีไม่กี่อย่างที่จะให้น้องใช้หรอก พอน้องเห็นว่าเออเนี่ยเห็นบ่อยๆสมมติที่พี่บอกว่าเออน้องเจอ how are you ปุ๊บน้องจะตอบ I'm fine thank you and you เนี่ย อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าน้องเห็นหรือทำข้อสอบบ่อยๆ น้องก็จะรู้ว่าถ้าเขาถามแบบเนี้ยแนวเนี้ยน้องจะตอบแบบไหน ซึ่งพี่ก็จะดึงเอาอันที่สำคัญสำคัญของข้อสอบปัญหาสิบปีย้อนหลังเนี่ยมาให้น้องๆดู ส่วนบนเนี่ยก็คือว่าเป็นปีอะไร น้องก็ดูเอากันละกันนะคะ ตรงหัวข้อของมัน มาดูอันแรกกันเลย จะบอกว่า Your hardworking friend has just won a scholarship to a prestigious university. You say to him บอกว่าเพื่อนคุณเนี่ยที่ hardworking ทำงานหนักไม่ใช่นะคะ ขยันนั่นเอง หรือว่าถ้าแปลใช้กับการทำงานก็คือทำงานหนัก แต่นี่คือเพื่อนเรา ก็คือเพื่อนเราที่ได้ทุน ก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ขยันถูกไหมเพื่อนเราคนหนึ่งที่ขยันเนี่ยได้ชนะคือได้ทุนไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยที่โด่งดัง prestigious ถ้าใช้กับเครื่องประดับก็จะเป็นแบบเลอค่า แต่ว่าถ้าใช้กับมหาวิทยาลัยก็คือมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง พอเห็นเพื่อนได้ปุ๊บเราจะบอกเพื่อนว่าอะไร น้องก็คิดภาพว่าเออนี่นะวันหนึ่งไปเจอเพื่อน บอกเพื่อนใช่ป่ะเราเพื่อนบอกเฮ้ยแก ฉันได้ scholarship นะ เพื่อนบอกฉันได้นะ เราก็ต้องเป็นคนดีถูกไหมคะน้องการทำข้อสอบเอนทรานซ์เนี่ย น้องๆเนี่ยต้องเป็นคนดีนะคะน้องๆต้องท่องจำเอาไว้ว่าน้องต้องเป็นคนดีเท่านั้น จะมาแบบพูดจาหยาบคายวินแตกเนี่ยไม่ได้นะคะน้องเวลาพี่ทำข้อสอบเอนทรานซ์พี่จะเตือนตัวเองเสมอว่าฉันคือนางเอกก็จะดื่มน้ำส้มให้ชิมนะคะน้องๆเราเป็นเพื่อนเนาะเราจะตอบว่าไง เราก็ต้องยินดีถูกไหมพอเราบอกตัวเองว่าเป็นคนดีเป็นคนใจดีปุ๊บเราก็คิดคำตอบได้ว่าเพื่อนได้ scholarship เพื่อนได้ทุนเราซึ่งเป็นคนดีต้องตอบว่ายินดีด้วยถูกไหมท่องจำไว้นะน้องๆแล้วมาเลือกค่ะน้องๆอย่าเขวนะคะ ข้อหนึ่งบอก I see nothing wrong with it ฉันไม่เห็นว่ามันจะแปลกอะไรเลย ไม่เห็นว่ามันจะเป็นอะไรเลย คืออันนี้เนี่ยถึงพี่ถึงบอกว่าน้องจงเป็นคนดี เพราะว่าถ้าน้องเป็นอย่างที่น้องเป็นหรือว่าเป็นคนไม่ดีเนี่ยน้องๆก็จะตอบผิดนะคะน้องข้อสอบเอนทรานไม่ต้องการเห็นน้องเป็นคนไม่ดีค่ะ เพื่อนได้อ่า scholarship ได้ไปได้ได้ทุนเนี่ย จะมาบอกว่าไม่เห็นแปลกอะไรเลยไม่ได้ค่ะน้องๆข้อสองบอก Congratulations, you deserve it. ยินดีด้วยนะ เออ เธอสมควรที่จะได้ได้ทุนได้แล้วล่ะแฮดูดีเห็นไหมเป็นคนดี เก็บไว้ก่อน That's incredible. I don't believe it. ไอ้ part แรกโอเคนะ That's incredible โอ้ยเยี่ยมมากเลย incredible เหมือนที่พี่บอกคือ awesome กับ wonderful ใช่ปะ great อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ้ part หลังสิน้องๆค่ะ I don't believe it ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย อ้าว <laughs> ที่ถึงบอกให้ท่องไว้ว่าเป็นคนดีนะคะน้องๆ คือแบบอาจจะไปแข่งทุนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแบบโอ้เยี่ยมจังเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เหมือนนิดๆว่าแบบฉันน่าจะเป็นคนชนะนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ไม่ใช่นะคะผิดค่ะน้อง How did it happen? You never told me. เฮ้ย มันเกิดได้ไงอ่ะ ได้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นบอกฉันเลย อันนี้แบบว่าเป็นคนดีแบบดีไปตะกิดตะขวงนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย แกได้นะ ทำไมไม่บอกฉันน่ะ ถ้าฉันไปสอบฉันก็ต้องได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นคนไม่ดีนะคะน้องข้อสอบเอนทรานไม่ต้องการค่ะ สอบเอนทรานต้องการ โอ้ยยินดีด้วยนะ เธอแบบสมควรจะได้รับทุนนี้แล้วทั้งที่ในใจแบบไม่บอกฉันนะไม่งั้นฉันก็ได้แต่แกไม่มีทางได้หรอกนะ ถ้าฉันแค่ไปสอบแค่นั้นเองอะไรเงี้ย ข้อต่อไป มาจาก October นะคะ ปี สี่สิบเจ็ด บอกว่า you want to borrow your friend's dictionary อยากจะยืม borrow ใช่ไหมขอยืม ขอยืมอะไร ขอยืมดิก เราถามเราจะพูดว่าไง อันนี้เขาจะเช็คน้องค่ะว่าน้องรู้จักคำว่า lend กับ borrow ดีแค่ไหน lend someone something ค่ะน้อง ถ้าใช้ lend เนี่ย แปลว่าให้ยืมค่ะ ส่วน borrow แปลว่าขอยืม ตัวเราต้องเป็นคนขอยืมใช่ไหมคะ ตัวฉันสมมุตินี่เป็น I อันนี้ก็คือ you ถ้าใช้ borrow เนี่ย อันนี้ดิกของเป็นของเพื่อนใช่ไหม อันนี้เป็นดิก ถ้า borrow เนี่ย ต้องเป็นฉัน I borrow Can I borrow your dictionary? แต่ถ้าเป็น lend เนี่ย เรา lend dictionary จากเพื่อน เพราะเป็นของเพื่อนถูกไหมเรา um, borrow ขอยืมดิกจากเธอ แต่ถ้าบอกว่าให้เธอให้ฉันยืมดิกเธอได้ไหม แต่เป็น lend lend your dict to me ให้ฉันยืมดิกเธอได้ไหม มาดูข้อหนึ่งบอกว่า Can I lend you a dictionary? ฉันสามารถให้เธอยืม dictionary ได้ไหม เอ๊ะฟังแล้วแบบตกลงว่าคิดเองไม่เป็นใช่ไหมว่าให้ยืมได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหมคะเอามาหลอกเรา ในเรื่อง lend กับ borrow อย่างที่พี่บอก อันที่สองบอกว่า May I borrow your dictionary? อ่าฉันขอยืมดิกเธอหน่อยได้ไหมแหมฟังดูดีใช่ไหมเพราะโจทย์เขาบอกว่าอยากขอยืมดิกเพื่อน เก็บไว้ก่อน Could you offer me a dictionary? อ่าเสนอ dictionary ให้ฉันหน่อยได้ไหม Offer เนี่ยจะออกแนวว่า เป็นสิ่งที่เรามีสมมุติว่าฉันมีอะไร มีมีทุนมีตำแหน่งงานอะไรเงี้ย เรามีสิทธิ์เรายื่นหยิบยื่นให้ แต่ไม่ใช่ dictionary offer จะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนิดนึง ข้อนี้ผิด Could you offer me a job อะไรเงี้ย ของานให้ฉันทำหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ว่าหยิบยื่น dictionary ให้ไม่ใช่ ข้อสี่บอก Would you mind getting me your dictionary? อย่างที่พี่บอก mind ใช่ไหมรังเกียจไหม Would you ให้มันไฮโซใช่ไหมรังเกียจไหมถ้าจะ getting me your dictionary get someone something ก็คือสมมติว่า ดิกเนี่ยเป็นของเธอนั่นแหละ เป็นของใครไม่รู้แหละ เป็นของเธอใช่ไหม your dictionary แต่ระหว่างคุยกันเนี่ยไอ้ดิกมันอยู่บนโต๊ะ ดิกอยู่ตรงนี้ ห่างไปตั้ง ยี่สิบ เมตร หรืออะไร something อะไรเงี้ย ไปหยิบมาให้หน่อยดิ ไปเอามาให้หน่อย หรือว่าจะอยู่ในล็อกเกอร์ของเธอก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบไปเอาดิกของเธอมาให้หน่อยได้ไหม อันนี้ออกแนวแบบว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีเกินไปนิดนึง ยืมของเขาแล้วยังจะให้เขาไปเอาให้อีก อันนี้ไม่ใช่ค่ะน้องเราต้องเป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบว่าข้อสองค่ะ ขอยืมหน่อยได้ไหม ดูดีที่สุด